ที่ดินเงินผ่อน ฟรีดอกเบี้ย วิวหลักล้าน ราคาหลักพัน ผ่อนนานสบายๆเพียงเดือนละ แปดพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ พิกัดตำบลสาลิกา อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆ และเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะ ซึ่งช่องนี้นะคะไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะ วันนี้นะคะโอจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยแปลงงามนะคะ และเป็นที่ดินที่ผ่อนได้วิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยและบรรยากาศดีมากๆ ที่สำคัญแปลงไม่ใหญ่มากและเงื่อนไขพิเศษสุดๆเลยนะคะ เจ้าของนะคะให้วางเงินดาวน์เพียงแค่ ห้าหมื่น บาทเองนะคะ และให้ผ่อนได้นานสูงสุด สามสิบหก งวดนั่นเองนะคะ ซึ่ง สามสิบหก งวดเนี่ยฟรีดอกเบี้ยไม่มีดอกเบี้ยเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจรีบๆเข้ามาจับจองตอนนี้นะคะ เหลือเพียง สาม แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะ เนื้อที่นะคะ แต่ละแปลงที่เหลือเนี่ยไม่เยอะเลยนะคะ เหลืออยู่ สาม แปลงนะ เริ่มตั้งแต่แปลงที่ สาม สี่ ห้า นะคะ แปลงที่ สาม นะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ และแปลงที่ สี่ นะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตารางวา และแปลงที่ ห้า นะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางวานั่นเองนะคะ ทั้ง สาม แปลงเจ้าของขายเพียงในราคาตารางวาละ ห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ที่ดินตรงนี้ถมเสร็จเรียบร้อยแล้วมีบ่อน้ำแล้วนะคะ ด้านหน้านะคะ ติดถนนสาธารณะกว้างถึง หก เมตรเลยนะคะ ตรงนี้บรรยากาศดีน่าอยู่มากๆเลย ท่านใดสนใจรีบๆเข้ามาจับจองเลยนะคะ ราคาตารางวาละ ห้าพัน บาท รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ เอกสารสิทธิ์ของที่นี่คือเป็นโฉนดครุฑแดงนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ที่ดินตรงนี้โอเคยมีการรีวิวไปบ้างแล้วนะคะ ณ ตอนนี้นะคะที่โอกลับเข้ามาใหม่เพื่อจะให้ทุกท่านนี้ชมบรรยากาศที่เปลี่ยนแปลง เพราะว่าตอนนี้เหลืออยู่ สาม แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ บรรยากาศที่เปลี่ยนแปลงนั่นก็คือเจ้าของได้มีการ ตั้งนะคะติดตั้งเสาไฟนะคะมาถึงหน้าที่แล้วเพราะว่าใครที่จะมาอยู่เนี่ยขยายเขตไฟฟ้าดึงสายไฟเข้าที่ตัวเองได้เลยนะคะอันที่สองนะคะก็คือมีการทำถนนนะคะปรับถนนถมถนนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก่อนหน้านี้เรายังทำถนนยังไม่เสร็จเรียบร้อยดีนะคะก็อาจจะเห็นเป็นถนนที่แบบว่าเล็กๆแต่ตอนนี้เสร็จแล้วถนนจะกว้างถึงหกเมตรเลยนะคะอันที่สามเราปรับถนนนะคะบางช่วงเนี่ยเป็นโค้งเป็น curve ตรงนี้เราปรับให้แบบว่าเข้าออกแบบสะดวกสบายมากๆเลยพูดง่ายๆเราจะขับรถเข้าที่ตัวเองเนี่ยแบบสบายๆได้เลยนะคะสิ่งสำคัญตรงนี้นะคะเรามองเห็นวิวเขาแบบสามร้อยหกสิบองศา แล้วก็บรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยสนใจต้องรีบๆเข้ามา ชมได้เลยนะคะที่ดินทั้งหมดที่โอบอกนะคะพิกัดอยู่ที่ตำบลสาลิกาอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนะคะสนใจต้องรีบๆเข้ามาจองนะคะทุกแปลงรูปแปลงสวยหมดเลยนะคะหน้ากว้างติดถนนสาธารณะประมาณสิบห้าเมตรทุกแปลงเลยความลึกก็อยู่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ เมตรนะคะที่ดินตรงนี้นะคะอยู่ในชุมชนการเดินทางสะดวกสบายมากๆนะคะรายละเอียดและสถานที่ใกล้เคียงต่างๆเดี๋ยวจะใส่ไว้ใต้คลิปนี้ให้ทุกท่านนั่นเองนะคะแต่ที่แน่ๆเลยตรงนี้ใกล้แหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะคลองโบสถ์อ่างเก็บน้ำห้วยปืออ่างเก็บน้ำไทรทองหรือว่าน้ำตกลานลักอยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆหรือสองกิโลไม่เกินก็จะถึงตรงนี้เลยนะคะใกล้ตลาดนะคะใกล้โรงเรียนใกล้วัดนะคะใกล้อุทยานพระพิฆเนศนั่นเองนะคะทั้งหมดที่โอพูดมาเนี่ยโอถือว่าเป็นที่ดินที่เงื่อนไขพิเศษราคาถูกและอยู่ในชุมชนด้วยลักษณะที่ดินเป็นยังไงทุกคนคงจะอยากเห็นอยากรู้แล้วใช่ไหมคะอยู่ตรงไหนไปไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนอื่นก็จะเริ่มจากถนนสาธารณะถนนลาดยาง หลักนะคะที่วิ่งอยู่ในชุมชนให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะซึ่งถนนเส้นนี้นะคะเป็นถนนเลียบคลองนี้เลย เอาให้ดูก่อนนะคะช่วงนี้นะคะแล้งมากร้อนมากนะคะน้ำอาจจะแห้งๆหรือว่า น้ำจะน้อยๆเนาะนี่ ทุกที่นะคะจะเป็นสภาพประมาณนี้เลยนะคะ นี่เลย ลักษณะที่ดินตรงนี้นะคะเราสามารถเข้าออกได้ถึงสองทางสามทางเลยนะคะเราจะมาจากสี่แยกประชาเกษมก็ได้ห่างจากตรงนี้แค่ สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะหรือเราจะมาจากถนนเขาพระหรือว่ารีสอร์ทเพชรรัตน์นะคะห่างกัน หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรก็ถึงตรงนี้นะคะตรงสี่แยกประชาเกษมนะคะมีทั้งตลาดโลตัสนะคะเซเว่นหาของกินง่ายมากๆเลยนะคะใครที่จะมาดูที่ดินแปลงนี้นะคะสังเกตตรงนี้จะมีบ้านทรงไทยอยู่หนึ่งหลังนะคะนี่เลยอ่า แล้วก็จะมีทางเข้าตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะพาทุกท่านชมนี่ ทางเข้าตรงนี้นะคะจะกว้างอยู่ประมาณหกเมตร นะคะนี่แล้วก็จะมีเสาไฟนะคะที่เจ้าของเนี่ยพัฒนาปรับใหม่ทั้งหมดตลอดแนวนะคะมีการปักไว้ให้เรียบร้อยนะคะส่วนถนนเนี่ยจะกว้างถึงหกเมตรเลยนะคะเจ้าของนะคะกำลังนะคะจะปรับถนนด้วยหิน ลูกรังนะคะที่จะทำให้ถนนเนี่ยวิ่งเข้าออกแบบสะดวกสบายและง่ายๆนะคะระหว่างทางที่เราจะเข้าที่ดินแปลงนี้นะคะสังเกตก็คือจะมีเพื่อนบ้านนะคะด้านขวามืออยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ถัดไปนะคะก็จะมีสวนผลไม้ของเพื่อนบ้านเช่นกันนะคะที่ดินของเราก็จะอยู่ด้านท้ายตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปชมใกล้ๆตรงนี้เลยนะคะแปลงนี้ขอย้ำให้อีกรอบนึงพิกัดอยู่ที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกนะคะที่ดินตรงนี้เหลือเพียงสามแปลงสุดท้ายแล้วนะคะทางเจ้าของเนี่ยขายผ่อนนะคะให้ผ่อนได้เดือนละนะคะ แปดพัน บาทเท่านั้นเองผ่อนเดือนละ แปดพัน บาทให้ผ่อนนานถึงสามสิบหกงวดนะคะสนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้เลยนะคะหลังจากทำสัญญาเสร็จเรียบร้อยนะคะวางเงินจองแค่ ห้าหมื่น บาทท่านก็สามารถที่จะเข้ามาทำประโยชน์บนที่ดินแปลงนี้ได้เลยนะคะที่ดินแปลงนี้ไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะคะพร้อมที่จะมาลงสิ่งปลูกสร้างต่างๆได้เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้บรรยากาศดีมากๆเลยเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในของที่ดินแปลงนี้กันดีกว่าไปกันค่ะ ตอนนี้นะคะโอมายืนอยู่ด้านหน้าที่ดิน ทุกแปลงนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะที่ยังเหลืออยู่ณตอนนี้เลยสังเกตนะคะทุกคนค่ะเราจะมองเห็นวิวเขาที่แบบว่าชัดมากๆเลยนะคะฝั่งตรงข้ามที่ดินนะคะนี่คือฝั่งตรงข้ามก็เป็นทุ่งนาเช่นกันนะคะณตอนนี้ก็คือ รอนะคะจริงๆแล้วชาวนาแถวนี้รอฝนกันทั้งหมดเลยนะคะเลยทำให้อ่าสภาพดินที่ เขาเรียกอะไรไถนาไว้แล้วนะคะรอปล่อยน้ำเข้านาก็สามารถที่จะทำ เขาเรียกอะไรทำนาได้เลยนะคะที่ดินทั้งหมดที่โอจะพาชมอยู่ตรงนี้เลยนะนี่คือแปลงที่หนึ่งอยู่ด้านท้ายนะคะส่วนตรงนี้คือเป็นแปลงที่สองนะคะที่มีเสาไฟอยู่ตรงนี้ อ่าไม่ขายแล้วนะคะเจ้าของไม่ขายแล้วเพราะว่าขายหมดแล้วนะคะ เริ่มจากแปลงที่สามที่ยังเหลือนี่เลยค่ะแปลงที่สาม ตรงนี้เป็นแปลงที่สี่แปลงที่ห้าเหลืออยู่สามแปลงนะคะ ด้านหน้าที่ดินทุกแปลงนะคะเป็นถนนสาธารณะ ทั้งหมดเลยหน้ากว้างถนนสาธารณะนะคะ ประมาณหกเมตรนะคะนี่ ตอนนี้โอเข้ามาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมกันเพราะว่า เรานะคะเพิ่งจะทำถนนเสร็จเร็วๆนี้เองนะคะก็เจ้าของเนี่ยเหลือนะคะจะเทหินเขาเรียกอะไรหินลูกรังเพิ่มเติมนะคะจะได้เข้าออกแบบสะดวกสบายแล้วก็ง่ายๆเลยนะคะนี่ มองเห็นวิวเขาแบบสามร้อยหกสิบองศานะคะแล้วก็ใกล้แหล่งท่องเที่ยว มากมายนะคะไม่ว่าเราจะไปท่องเที่ยวนะคะอ่างเก็บน้ำ ที่เป็นสถานที่แบบว่าท่องเที่ยวแบบเชิงธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำห้วยปรืออ่างเก็บน้ำไทรทองนะคะ ก็จะอยู่ห่างจากตรงนี้ไม่เท่าไหร่นะคะหรือว่าเราจะไปน้ำตกลานลักนะคะก็ห่างจากตรงนี้ก็ประมาณสองกิโล ถือว่าสถานที่ท่องเที่ยวล้อมตรงนี้ทั้งหมดเลยรวมถึง รีสอร์ทต่างๆหรือว่าจุดเช็คอินก็จะห่างจากตรงนี้ประมาณ สองถึงห้า กิโลเท่านั้นเองนะคะ ลักษณะที่ดินที่โอพาชมนะคะณตอนนี้ก็คืออ่าจะเป็นรูปแปลงที่เราไม่ต้องถมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าทั้งหมดแต่ละแปลงนะคะหน้ากว้างติดถนนสาธารณะตรงนี้ ประมาณสิบห้าเมตรอ่าเริ่มจากตรงนี้เลยนะคะนี่คือแปลงที่สี่นะโอยืนอยู่แปลงที่ระหว่างนะคะแปลงที่ห้าและแปลงที่สามก็คืออยู่ด้านหน้าแปลงที่สี่ นะคะนี่ เริ่มจากเสานี้นะคะเราจะมาเสานี้ หน้ากว้างที่ดินนะคะสิบห้าเมตร นี่เลย เห็นไหมคะ หน้ากว้างที่ดินติดถนนสิบห้าเมตรแล้วก็ตรงเข้าไปถนนสาธารณะสิ้นสุดที่แปลงที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ความลึกนะคะลึกไม่เท่ากันแต่อยู่ประมาณเฉลี่ยสี่สิบเมตรโดยประมาณนะคะเนื้อที่แตกต่างกันไปทั้งสามแปลงนะคะแปลงที่สามนะคะเนื้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดตารางวาแล้วก็แปลงที่ สี่เนื้อที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตารางวา แล้วก็แปลงที่ห้านะคะเนื้อที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดตารางวานี่ อ่ะลักษณะและบรรยากาศของที่ดินก็จะน่าจะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจะพาทุกท่านเนี่ยไปชมด้านหลังของที่ดินแปลงนี้ว่าสวยดูดีบรรยากาศดีแค่ไหนเนาะแล้วก็ตอนนี้โอแพลนกล้องให้ทุกท่านชมคือนี่คือเพื่อนบ้านล้อมหมดเลยนะคะจริงๆแล้วตรงนี้นะคะอยู่ในแหล่งความเจริญนะคะแหล่งความเจริญอยู่ในแหล่งชุมชนเลยแต่ว่าด้วยที่ดินของเราเนี่ยคืออาจจะเข้าซอยมานิดนึงเลยทำให้อ่าลูกค้าหลายๆท่านมองไม่เห็นเพื่อนบ้านและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ดินแถวนี้แต่ละแปลงเนี่ย จะกว้างๆทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นแต่ละแปลงแต่ละบ้านแต่ละหลังเนี่ยจะอยู่ห่างๆกันทั้งหมดเลยนะคะอ่ะ ใครสนใจก็ลองแวะมาดูแต่ตอนนี้โอจะพาไปชมจากด้านท้ายของที่ดินแปลงนี้กันก่อนไปกันค่ะอ่ะตอนนี้นะคะโอมาอยู่ด้านท้ายของที่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อจะให้ทุกท่านเนี่ย ชมที่ดินทุกแปลงที่ยังเหลือเนาะนี่ ส่วนแปลงนี้นะคะเป็นแปลงที่สามนี่ยังเหลืออยู่เนาะเริ่มตั้งแต่เสาหมุดตรงนี้เลยนะคะนี่ มีบ่อน้ำนะคะช่วงนี้นะคะรู้ๆกันอยู่ว่าจะเป็นหน้าแล้งนะคะอาจจะทำให้น้ำเนี่ยแห้งไปบ้างนะคะแต่ก็ไม่ได้แห้งทั้งหมดก็แปลว่ายังมีน้ำใช้นะคะ เอาไว้ใช้ประโยชน์ได้นี่เลยแปลงที่สามมีบ่อน้ำนะคะนี่คือด้านท้ายของที่ดินนะคะนี่ ลักษณะที่ดินนะคะก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าทุกแปลงนะคะหน้ากว้างติดถนน นะคะ ก็ประมาณสิบห้าเมตรนะคะแล้วก็ความลึกก็อยู่ประมาณสามสิบเจ็ด สามสิบแปดนะคะถึง สี่สิบโดยประมาณนะคะ รวมแล้วจะอยู่ในเนื้อที่นะคะทั้งสามแปลงที่ยังเหลือก็คือ มีหนึ่งร้อยสี่สิบแปดตารางวาหนึ่งแปลงนะคะหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตารางวาหนึ่งแปลงและ หนึ่งร้อยหกสิบแปดตารางวานะคะนี่ ทุกแปลงนะคะจะมีอ่าหลักเขตอยู่ตรงนี้นะมีเสาหมุดอยู่ตรงนี้แล้วก็หลักหมุดก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่ จะมีแบ่งนะคะมีคันกั้นระหว่างแปลง อันนี้คือแปลงที่สี่นะคะนี่เห็นไหมแล้วก็ส่วนตรงนี้คือ แปลงที่สามนี่เลย ด้านท้ายของที่เรานะณตอนนี้คือ ยังไม่ได้ทำนาแต่ว่าชาวนานะคะ ได้มีการ ปรับไว้หมดแล้วนะคะ เริ่มจะ ทำนานะคะ รอหน้าฝนนิดนึง แต่ที่แน่ๆนะคะ ตรงนี้ มองเห็นวิวเขา เห็นไหม วิวเขาอยู่ใกล้ๆเลยนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่ตรงประมาณนี้ เห็นไหมคะ ที่นี่จริงๆแล้วบรรยากาศดีมากเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็ในเงื่อนไขที่ทางเจ้าของให้เนี่ยก็ถือว่า เป็นที่ดินที่น่าซื้อไว้มากๆเลยนะคะ นี่มองเห็นวิวเขาแบบนี้เลย สิ่งสำคัญนะคะ ตรงนี้การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลย ใกล้ตลาด ใกล้สี่แยกนะคะ เข้าในเมืองก็ง่าย โรงพยาบาลนะคะ ก็เดินทาง ไปสะดวกสบาย วัดนะคะ ก็อยู่ใกล้ๆ มีทั้งโรงเรียนวัดนะคะ แล้วก็ อุทยานพระพิฆเนศก็อยู่ห่างกันไม่เท่าไหร่นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ สรุปให้เลยเนาะ ตอนนี้ยังเหลืออยู่ สาม แปลงสุดท้ายนะคะ ราคาตารางวาละ ห้าพัน บาทนะคะ ใครที่สนใจก็วางเงินดาวเพียงแค่ ห้าหมื่น บาท ท่านก็สามารถที่ เข้ามาจับจองเป็นเจ้าของแล้วก็พร้อมที่จะลงสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะคะ ที่ดินทุกแปลงเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ แล้วก็เอกสารพร้อมโอนเลยนะคะ ทุกๆแปลง ตรงนี้คืออยู่ในชุมชนนะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างจาก ห่างจากสี่แยกเพชรรัตน์นะคะ ประมาณ สองกิโลโดยประมาณนะ พิกัดของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลสาลิกา อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกนะคะ ใครสนใจนะคะ รีบๆเข้ามาจับจอง ตอนนี้มีเหลือเพียงแค่ สาม แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ แปลงที่สามนะคะ เนื้อที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางวานะคะ ส่วนแปลงที่สี่ เนื้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ตารางวานะคะ และแปลงที่ห้า เนื้อที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางวา ทั้งสามแปลงก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้เลยค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ถ้าใครที่สนใจหรือว่าอยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกลาไปก่อนค่ะ